ขยันจนคนรอบข้างเขายอมรับอ่ะ ชีวิตเราผมอยากทำอะไรมันน้อยลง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 ทุกวันไง ยิ่งอายุเยอะผมก็อยากทุกอย่างปล่อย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 ไม่อยากไปยึดมันเงี้ย คนไทยชอบทำสื่อให้มันยาก แปลกแพงเยอะ แต่ความจริงไม่ใช่ หลักศาสนาบอกว่าคนเราต้องใช้ชีวิตให้เรียบง่ายอยู่ง่ายๆกินง่ายๆทำตัวง่ายๆรู้จักปลงรู้จักวางทำอะไรก็ได้ให้มันง่ายๆอ่ะ แต่พอทำงานต้องทำให้ยาก ชื่อหลังนะครับสุรศักดิ์ อิทธิฤทธิ์ครับตอนนี้ก็เป็นช่างภาพ ฟรีแลนซ์ครับเป็นฟรีแลนซ์ก็มีถ่าย โฆษณาถ่ายแฟชั่นแล้วก็ถ่ายงาน ทั่วๆไปที่เราคิดว่าเรา คุยกันรู้เรื่องแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเราด้วยอย่างเงี้ยครับ ชอบคิดชอบเพ้อเจ้ออย่างเงี้ยเพ้อฝัน ตอนเด็กก็จะชอบอ่านประวัติพุทธเจ้าจะบ้าศาสนาแต่เด็กนิดนึงเงี้ยครับแต่ก็เรื่องอื่นก็จะไม่ค่อยเอาอะไรอ่ะ ก็เรียนหนังสือผมก็เป็นตั้งแต่ประถมครับ ประถมนี่ก็ไม่เรียนแล้วปกติเด็กประถมก็จะเรียนกันนะผมก็ไม่เรียนละแต่ก็ไม่ได้เกเรแต่ไม่เรียนอย่างครูให้จด มันเขาตอนเด็กๆก็จะมีบอกจดนะครับว่าวันนี้นายนี่ไปนี่ไปนี่ผมก็จะไม่จดผมก็จะแกล้งมองครูผมแล้วผมมือผมก็ขยับแต่ผมก็ขีดจิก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 เงี้ยคือก็อย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆไม่ฟังไม่เรียนสมาธิสั้นอย่างเงี้ยครับคือถ้าตอนนี้ถ้าวิเคราะห์ก็น่าเป็นคนสมาธิสั้นนะมันเลยกลายเป็นเรียนหนังสือไม่ได้อะ การเรียนสำหรับผมมันเป็นเรื่องแบบมันเราไม่ชอบเลยมันเรียนที่ไหนก็ออกที่ไหนก็ออกเพื่อง่ายว่าให้เพื่อนทำงานให้บ้างก็เหมือนถูๆไถๆไปให้มันโอเคอะพี่ แต่ว่ามันมาตอนนั้นผมเรียนไทยวิจิตรได้2 ปีก็ โดนออกย้ายโรงเรียนไปเรียนศิลปะพระนครปี3นะครับปวชปี3มันก็มีวิชาถ่ายรูป ก็คือว่าเรียนง่ายๆสั้นๆแต่มันก็เป็นจุดพลิกชีวิตผมไปเลยไง คือถ้าไล่ย้อนแต่เด็กๆมาเลยปุ๊บตั้งแต่จำความได้ประถมก็คือไม่เรียนการเรียนนี่คือลงกราฟแบบเละ คือเละเทะอะพี่เละเทะในลักษณะนี้คือว่าคือคนไม่เรียนแล้วก็ไม่มีสมาธิแล้วก็ไม่ชอบ แล้วก็บอกเลยนะคือไม่ชอบอะไม่ชอบไม่ชอบเงี้ย แต่ว่าพอมาเป็นไอ้ มันมีวิชาถ่ายรูปปุ๊บปิ๊งเลยพี่ปิ๊งแบบตอนนั้นเลยเงี้ยก็ตอนนั้นคือแบบผมก็ไม่มีกล้องก็ไปยืมกล้องเพื่อนมาใช้ Pentax K1000 นะพี่ ถ่ายรูปเขาให้ถ่าย ทำโฆษณาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าตอนนั้นมันเป็นกลายเป็นเหมือนสมาธิมันเหมือนวูบตั้งแต่นั้นเลยพี่ มันรู้สึกว่าเราชอบแบบชอบเลยอะไรเงี้ยเอากล้องมาหัดซื้อหนังสือมาอ่านกลายเป็นอีกคนไปเลยอย่างเงี้ย ตั้งนั้นมาผมก็เริ่มนิ่งเลยเนี่ยเหมือนโดนสะกด คือตั้งแต่เจอวิชาถ่ายรูปปุ๊บก็เป็นคนตั้งใจไปเลย ตอนอยู่ประชาก็จะเริ่มเป็นผู้เป็นคนแล้ว ก็จะเป็นคนเริ่มนิ่งแล้ว ก็จะบ้าเรื่องทำงานและเรื่องเรียนก็คือจะขยันแล้ว ทุกคนก็จะมองว่าผมเป็นคนขยันแล้วตอนนั้นก็จะเริ่มกลายเป็นคนใหม่แล้ว บ้าทำงานเขาเริ่มซื้อกล้องถ่ายรูปแล้วอินแล้วตอนอินมาก เหมือนคนเพี้ยนนะพี่ถ่ายรูปมานี่ปริ้นนอนดูทั้งคืนนอนไม่หลับรูปไม่สวยร้องไห้คือเป็นออกเป็นแนวแบบว่าอินไปเลยอะ ผมก็ตั้งใจผมไม่เรียนต่อผมก็ไปเริ่มไปรู้เฮ้ยมันมีสตูดิโอฝึกงานผู้ช่วยช่างภาพสตูดิโอที่ดีๆดังๆมีไหนบ้างก็ลองหา มันเริ่มต้นเราก็โชคดีไปเจอโหมันเจอปรมาจารย์ไปเลยเงี้ยชื่อพี่เจี๊ยบวิวพอยต์มันเขาก็สอนเราใช้กล้อง 4x5 ใช้ไฟคือเมื่อก่อนในพวกไฟนี่คือผมคล่องมากเลยอะมันเหมือนเข้าเส้นแล้วอะอย่างขาต้องตั้งกล้องยกอะไรกล้องเครื่อง 4x5 ผมใช้ได้หมดแล้วไวมากสอนแป๊บเดียวจำได้หมดปุ๊บ เชี่ยวชาญละอะไรมาเราทำได้หมดทำมันก็เป็นกล้องฟิล์มด้วยพี่ฟิล์มกล้องทุกตัวใช้ได้หมดฟิล์มทุกประเภทใช้ได้หมดไฟทุกอย่างใช้ได้หมด ใช้อุปกรณ์เป็นหมดคือได้ดั่งใจที่เราคิดตามที่เราวางแผนแล้วว่าผมต้องใช้อุปกรณ์ให้เก่งที่สุด ก็ผ่านประมาณ3 ปีก็จังหวะช่วงนั้นที่สตูที่เบรนเขาทำสตูให้เช่าด้วยคือเขาทำสตูใหญ่แล้วก็มีสตูให้เช่า คือช่วงนั้นก็มีช่างภาพแฟชั่นมาใช้ มันก็เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตอีก step หนึ่งซึ่งเราผ่านเรื่องของ basic มาจนเราเป๊ะหมดแล้วถ่าย pack shot อุปกรณ์เราเก็บกล้องเราได้หมดปุ๊บเรื่องแฟชั่นเราไม่รู้ จนไปเจอพี่นัทประกอบมาถ่ายรูปวันแรกผมไปช่วยกันเลย ก็ไปเจอปุ๊บเฮ้ยแกก็ มาแต่งตัวแบบประหลาดๆมาเลยมันๆเปิดเพลง พี่นัทแกก็เป็นคนแบบ ค่อนข้างจะ ทำงานตามตัวเองนิดนึงนะ อุปกรณ์ก็ฉีกแนวหมดอย่าง softbox เราใช้แบบนี้แกดึงผ้าออก เพราะบอกต้องมีผ้า3 ชั้น ผมจำได้ผมอยู่กับเพื่อน2 คนผู้ช่วยพี่นัทก็มาถ่าย แกใช้ไฟตัวเดียวเลยปุ๊บแล้วก็เอาฉีกผ้า softbox ออกแล้วก็จ่อไปใกล้ไงปกติ basic เราจะวางแบบให้มันตาม studio pattern รูปแบบวางนี่บล็อกโฟมนี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแกมาปุ๊บแกจ่อข้างหน้าเลยจ่อปุ๊บ แบนๆแล้วยืนหน้าไฟแล้วก็ถ่ายตรงๆแบนๆอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าไปจับ feel ว่าแกต้องคือคนไม่ธรรมดาอย่างเงี้ยเหมือนเราก็ใช้ sense ว่าวิธีการจัดไฟแกดูนอกกรอบมากเลยแล้วลูกมาเฮ้ยมันสวยอ่ะแกเป็นคนจุดประกายให้ผมมองแฟชั่นเลยตอนนั้นนะ ก็เป็นช่วงที่แกงานเยอะมากแบบเดือนหนึ่งมีประมาณ20 วัน บางเดือนนี่คือทุกวันแบบถ่ายแบบทุกวันเลยอย่างเงี้ย แล้วผมก็ได้รับ ประสบการณ์ทุกอย่างจากเขามาหมดเลยหมดคือผมพูดอะไรยังรู้สึกแบบเขามีบุญคุณนะรู้สึกว่าคือเขาก็เป็นคนที่ทำให้ชีวิตผมได้ทุกวันเนี้ยโชคดีที่มาเจอเขาไง มันก็เริ่มมีผลตอบรับคือคนมองเราในทางที่ดี เพราะตอนเราอยู่กับพี่เขาในเราเป็นคนขยันขยันจนคนรอบข้างเขายอมรับอะพี่ มันได้มาจากว่าที่เราขยันนะ มันก็เหมือนว่าทุกอย่างมันลงตัวว่าคนรอบข้างมันเลยกลายเป็นเอ็นดูว่าเราตั้งใจ โดนด่า <laughs> โดนด่าทุกวันก็ยังทนอยู่มา3 ปีปกติคนอยู่กับพี่เขาได้แบบแป๊บๆไปแล้วอยู่ได้ไม่นานผมอยู่ยาวอะ อยู่จนคนรอบข้างก็เริ่มรู้สึกแบบ ให้การตอบรับค่อนข้างโอเค และบวกกับว่าเราก็คิดว่าเราถึงเวลาเราก็เริ่มโตไงก็เป็นวัฏจักรเป็นเรื่องธรรมชาติ ผมก็ วางแผนไว้ว่างั้น <laughs> มันก่อนสิ้นปี ผมก็เดินบอกพี่เดี๋ยวผม ต้องออกนะครับผมอยากเป็นช่างภาพอะไรเงี้ยเดี๋ยวแต่ผมขออยู่ช่วยพี่สัก3 เดือนสอนฝึกคนใหม่ให้พี่อะไรเงี้ย พี่เขามาเพิร์ดเลยบอกออกไปเลยวันนี้ไม่ต้องมาแล้วผมคือเขาเหมือนเขารับไม่ได้อะมันเขาเป็นคนแบบค่อนข้างจะ คือเขาหาคนทำงานด้วยยากอะ พอเขารู้ว่าผมจะออกปุ๊บมันเขาแบบตัดเลยอย่างเงี้ย